สวัสดีครับคุณผู้ชม ซึ่งเรียกว่าผวากันทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับผม หลังจากการพบโรคระบาดผิดปกติเลยทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษมีคนป่วยโรคนี้ไปแล้วทั้งหมดรวมกัน เจ็ด รายนะครับผม ทางด้านของประเทศโปรตุเกสพบ ห้า ราย และล่าสุดที่สหรัฐอเมริกาพบแล้ว หนึ่ง ราย และที่สเปนกำลังรอผลยืนยันอีกจำนวน แปด รายนั่นเองนะครับผมว่าจะเป็นโรคฝีดาษลิงหรือไม่ ซึ่งความน่ากลัวของโรคฝีดาษลิงนี้ก็คืออัตราการเสียชีวิตนั้นคือร้อยละสิบไปเลยนะครับคุณผู้ชม โดยโรคนี้ติดต่อจากสัตว์จากตระกูลลิงมาสู่คนด้วยนะครับผม ส่วนอาการของโรคนี้ก็คืออย่างที่เห็นตามในภาพนะครับผมจะมีตุ่มหนองตามตัวเป็นเม็ดใหญ่ๆมากเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งอาการของโรคนี้นะครับจะมีลักษณะของอาการไข้และหนาวสั่น ส่วนการติดต่อของโรคนี้มันมาได้จากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสัมผัสจากสัตว์ หรือไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสตุ่มหนองของสัตว์ที่มีเชื้อตัวนี้อยู่ หรือการโดนสัตว์ตัวนั้นกัด รวมไปถึงการกินสัตว์ตัวนั้นแบบสดๆ หรือดิบๆนั่นเองนะครับผม ถึงแม้ว่าโรคนี้ยังมาไม่ถึงในทวีปของเอเชียและประเทศไทยนะครับผม แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ที่ยุโรปซึ่งมีความกังวลกันเป็นอย่างมาก เพราะกลัวว่าจะกลายเป็นโรคระบาดชนิดใหม่หรือเปล่า ซึ่งอาจจะมาทับถมกับโรคโควิดเลยทีเดียวก็ได้